ครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งมันสำปะหลังเนาะครับ ที่ผมปลูกไว้เนาะครับเนาะ ก็แปลงนี้ก็อายุมันประมาณ 2 เดือนกว่านี่แหละครับ สิเข้า 3 เดือนนี่แหละครับ ผมก็ได้ให้ฮอร์โมนไปประมาณสองรอบเนาะครับเนาะ เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาเนาะครับเนาะพี่น้อง ครับ ก็เลยบ่มีเวลาค่อยมาฉีดเนาะครับ ปกติมันก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งฉีดเทื่อเนาะครับ แบบมันก็สิสมบูรณ์กว่านี้ แล้วก็ช่วงที่ระยะเวลาที่ผ่านมานี่ที่มาปลูกนี่มันก็ฝนบ่ค่อยตกปานใดเนาะครับเนาะ ช่วงที่ผมมาปลูกนี่เนาะ ครับ แปลงนี้ก็บ่ได้รองพื้น บ่ได้ใส่ขี้ไก่ หรือว่ารองพื้นปุ๋ยอิหยังเนาะครับเนาะ ครับ นี่แหละครับ ช่วงนี้ก็เป็นมันฤดูแล้งเนาะครับเนาะ อันนี้ผมก็ปลูกใส่ป่ายางน้อยเนาะครับเนาะ ครับ <coughs> ก็
โอ้ มันงาม
ครับ นี่ก็ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาขุดเบิ่งเนาะครับเนาะว่า มันอายุประมาณ 2 เดือนนี่มันสิ 2 เดือนกว่านี่มันสิมีหัวบ่เนาะครับพี่น้อง นี่ครับ ก็ผมก็บ่ค่อยได้ฉีดฮอร์โมนปานใดเนาะครับ นี่ก็ต้นก็บ่ค่อยสิใหญ่ปานใดเนาะครับพี่น้อง ก็สิมีหัวบ่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาขุดเบิ่งเนาะครับเนาะ สาเหตุที่บ่ค่อยได้ฉีดฮอร์โมนก็ติดภารกิจหลายอย่างครับพี่น้อง ก็ติดงานบวชแหน่ ก็กรีดยางหลายเนาะครับ ผมกรีดยางก็ 2,000 ต้นพู้นเนาะครับเนาะ กว่าจะเสร็จก็โดนเติบเนาะครับ กรีดยางซ้ำสิแล้วก็ประมาณพู้นแหล้ว เก็บยางหยอดน้ำส้มแล้วก็ประมาณ 11 โมง ฮอดเที่ยงพู้นล่ะครับพี่น้อง ก็บ่ค่อยได้ฉีดเนาะครับ แล้วก็ปีนี้ฝนก็บ่ค่อยตกเนาะครับพี่น้องเนาะ ครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งเลยครับ หัวมันเนาะ ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง มันอายุ 2 เดือนเนาะครับเนาะ 2 เดือนกว่าเนาะครับเนาะ ครับ ถามว่าใหญ่บ่ ก็บ่ปานใดหรอกครับพี่น้อง ปีนี้มันแล้งพร้อมเนาะครับเนาะ ครับ โอเคครับพี่น้อง <coughs> ก็นี่ผมก็มาขุดให้เบิ่งอีกต้นหนึ่งเนาะครับเนาะ ครับ ต้นนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับนี่ คันเทียบระดับโป้มือก็สิประมาณส่ำโป้มือผมเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าหัวดีอยู่ครับต้นนี้ครับ นี่ก็มีหัวรอบเลยเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ 2 เดือนกว่าเนาะครับ แปลงนี้สิเข้า 3 เดือนนี่แหละครับพี่น้อง ครับ ก็สิประมาณนี้ครับนี่ พูดถึง เว้าถึงมันสำปะหลังนี่เนาะครับเนาะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าดินเฮาคือกันเนาะครับ ว่าดินเฮามันสิดีบ่ มันสิร่วนซุยดีบ่ แต่ว่าถ้าให้ดีก็เป็นดินทรายเนาะครับพี่น้อง มันจั่งสิลงหัวเร็ว แล้วก็หัวมันสิขยายดีกว่ากันเนาะครับเนาะ คันเป็นตัวนี้มันก็เป็นดินเหนียวเนาะครับพี่น้อง มันก็สิแบบ หัวมันก็สิไปช้าแหน่เนาะครับ แต่คันฝนตกมานี่มันสิไปเร็วเนาะครับพี่น้อง คันช่วงหน้าฝนนี่ก็ดินเหนียวน่าสิเร็ว น่าสิดีกว่าเนาะครับเนาะ แต่ว่าคันช่วงหน้าแล้งนี่ก็ดินทรายสิดีกว่าผมว่า เพราะว่าดินทรายมันบ่แข็ง มันบ่จับโตเนาะครับ นี่ อันนี้มันจับโตเลยเด้อพี่น้อง นี่ ดินแตกเลยแล้วครับนี่ นี่ ครับ ก็บ่ถือว่าปานใดเนาะครับพี่น้อง เพราะว่าผมมาให้ฮอร์โมนแค่สองรอบเองเนาะครับ นี่ก็สิเข้า 3 เดือนแล้วเนาะ ก็เกือบสิ 3 เดือนแล้วเนาะครับ ก็บ่ได้ลงทุนหยังหลายเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็ฉีดอย่างเดียวเนาะครับ ผมมาไถแล้วก็มายกร่องแล้วก็มาเสียบเนาะครับเนาะ ก็บ่ได้ลงทุนหยังหลายครับ ก็มีฉีดฮอร์โมนเนาะครับ ซื้อฮอร์โมนก็เบิดประมาณ ผมซื้อมา 5 ลิตรเนาะ <coughs> 5 ลิตรมันก็ 300 เนาะครับเนาะ 5 ลิตร 300 ก็มาบวกปุ๋ยเกล็ดอีก 30 บาทเนาะครับ ก็เป็น 530 แล้วก็มาเอาน้ำยาล้างจานเนาะครับพี่น้อง เป็นสารจับใบเนาะครับ ก็ 10 บาท ก็สิอยู่ประมาณ 540 นี่แหละครับพี่น้อง ก็สำหรับการใช้ปุ๋ยเนาะครับเนาะ ก็ลงทุนก็บ่หลายครับพี่น้อง ก็ผลผลิตที่ได้ก็โอเคอยู่แล้วล่ะครับ แต่ว่าเว้าถึงมันแล้งมันก็ใส่ทางดินบ่ได้เนาะครับเนาะ นอกจากเฮาสิรองพื้นไว้เนาะครับเนาะ เพราะว่าฝนมันบ่ค่อยตกเนาะครับ ช่วงหน้าแล้งก็บ่ค่อยแนะนำสิให้ใส่ปุ๋ยปานใดเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ สำหรับพี่น้องที่เพิ่นถามมาว่าหญ้าเนาะครับ ที่มันอยู่ในร่องมันสำปะหลังจั่งซี้เนาะครับ เพิ่นว่ามันสิฉีดได้บ่ ตายบ่ มันสิตายเองบ่เนาะครับเนาะ ก็มันตายเองเด้ครับพี่น้อง นี่ก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ของผมเนาะ แต่ว่าพื้นที่ของพี่น้องมันเป็นแบบใดผมก็บ่รู้เนาะครับเนาะ แต่ว่าของผมนี่ผมบ่ได้ฉีดเลยเด้ครับ แต่ละปีที่ผมเฮ็ดเนาะ แต่ละพื้นที่มันก็บ่คือกันเนาะครับเนาะ หรือว่าของผมมันอาจสิขึ้นบ่หลายเนาะครับเนาะ แต่ว่าคันขึ้นหลายก็แนะนำเด้อครับ ว่าให้ฉีดเลยสิดีกว่าเนาะครับ เพราะว่ามันเฮามันสิได้ขึ้นแบบเต็มที่เนาะครับ มันสิบ่หงำเนาะครับ โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปอีกต่อๆ ไปเนาะครับพี่น้องเนาะ ครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะครับ ขอบคุณครับผม